อุทยานเยลโลสโตนเป็นอุทยานที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของประเทศสหรัฐอเมริกา และก็ได้ชื่อว่าสวยที่สุด แต่ทว่ามันก็ยังเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ขึ้นชื่อว่าอันตรายมากที่สุดเช่นกันครับ แล้วมันเป็นยังไง วันนี้ไปหาคำตอบกันครับ เยลโลสโตนเป็นอุทยานแห่งแรกของโลกและของสหรัฐอเมริกา ตั้งอยู่ในเขตติดต่อ สาม รัฐได้แก่ ไวโอมิง มอนแทนา และไอดาโฮถือว่าเป็นอุทยานแห่งชาติที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา เพราะมีเนื้อที่มากกว่า สอง ล้านเอเคอร์ หรือประมาณ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ตารางกิโลเมตร ถูกล้อมรอบไปด้วยเทือกเขาร็อกกี้ และภายในอุทยานเนี่ยก็ประกอบไปด้วยที่ราบสูง และภูเขาสูงที่มีหน้าผาชัน มีบ่อน้ำร้อนและน้ำพุร้อนมากกว่า หนึ่งหมื่น แห่ง และ สองร้อยห้าสิบ แห่งเป็นบ่อน้ำพุร้อน รวมไปถึงยังมีน้ำตกอีกกว่า สามร้อย แห่งครับ เยลโลสโตนถือว่าเป็นอุทยานที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของประเทศสหรัฐอเมริกา โดยมีนักท่องเที่ยวมากกว่า สาม ล้านคนต่อปี และนอกจากนี้ก็ยังได้ชื่อว่ามีความอุดมสมบูรณ์เนื่องจากในอุทยานก็ยังมีสัตว์ป่าที่หาชมได้ยาก และก็น่าสนใจมากมายอย่างเช่นหมีกริซลี่หมีดำ ควายป่า ไบซัน กวางมูส กวางเอลส์ และแพะภูเขา รวมถึงนกชนิดต่างๆมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ชนิดครับ และไฮไลท์ของที่นี่ก็คือบ่อน้ำพุร้อนสีรุ้ง Grand Prismatic Spring ซึ่งเป็นบ่อน้ำพุร้อนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา และใหญ่เป็นอันดับ สาม ของโลกด้วยแหละครับ ซึ่งที่นี่ได้รับขนานนามว่าสวยที่สุดในโลก โดยเอกลักษณ์ที่โดดเด่นและไม่เหมือนใคร ก็คือสีสันของบ่อน้ำพุร้อนที่บริเวณตรงกลางจะเป็นสีฟ้า ถัดออกมาจะเป็นสีเขียว เหลือง ส้มและแดงตามลำดับ เสมือนภาพวาดที่บรรจงไล่เฉดสีเอาไว้อย่างสวยงามนั่นเองครับ ก่อนที่จะไปชมเรื่องเล่าจากช่องเพลินดีของเรา ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ชอบพัฒนาตัวเอง ชอบเสพความรู้แบบดูแล้วเพลิน ผมอยากให้ทุกท่านกด subscribe กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพราะเพียงแค่คุณทำแบบนี้ คุณจะสามารถพัฒนาตัวเองได้ทุกที่ กับสาระความรู้ที่ดูและเพลิน จากช่องของเราในทุกวันอย่างแน่นอนครับ หลังจากที่ได้เห็นความสวยงามไปแล้ว ทีนี้เรามาดูกันครับว่าทำไมเยลโลสโตนถึงได้ชื่อว่าอันตรายที่สุดด้วย ซึ่งสาเหตุนี้ก็เป็นเพราะว่ามีการเกิดอุบัติเหตุมากมายในทุกปี รวมถึงนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชม ต่างก็ได้รับบาดเจ็บจากการเอานิ้วลงไปแหย่เล่น หรือเดินออกไปนอกแนวทางเดินที่ทางอุทยานเนี่ยกำหนดไว้ครับ ซึ่งเคสที่หนักที่สุดก็ถึงขั้นเสียชีวิตก็มีซึ่งนั่นก็เป็นเพราะความร้อนของน้ำในบ่อที่บางจุดนั้นมีความร้อนถึง เก้าสิบ องศาเซลเซียส และเมื่อความร้อนนั้นสัมผัสกับร่างกายของเรา แน่นอนว่าผิวหนังชั้นนอกเนี่ยก็ถูกเผาไหม้ หลอดเลือดที่บริเวณใต้ผิวหนังก็จะฉีกขาด ทำให้เสียเลือดอย่างรวดเร็ว รวมถึงผิวหนังชั้นล่างก็จะสูญเสียน้ำ ไหม้เกรียมเป็นสีดำ ชั้นไขมันข้างใต้จะพุพอง ระเบิดออก นี่ยังไม่รวมถึงก๊าซพิษที่มีอยู่ในบริเวณนั้นอีกด้วยนะครับ ซึ่งถ้าหากเผลอสูดดมเข้าไป เชื้อจุลินทรีย์บางชนิดเนี่ยก็จะเข้าสู่ร่างกาย และก่อให้เกิดโรคที่เป็นอันตรายต่อร่างกายได้ครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าหากเผลอตกลงไปในบ่อน้ำร้อนแล้วล่ะก็ต้องบอกเลยนะครับว่าแทบจะไม่มีโอกาสรอด เพราะว่าเคยมีกรณีที่เกิดขึ้นกับชายวัยรุ่นคนหนึ่ง ที่เอามือไปจิ้มเล่น และพลัดตกลงไปในบ่อ ซึ่งภายใน สองถึงสาม นาทีเท่านั้นเขาก็เสียชีวิตทันที และที่สำคัญคือไม่สามารถเก็บซากศพออกมาได้ครับ เนื่องจากร่างกายและกระดูกโดนกรดกัดกร่อน จนสลายไปกับบ่อน้ำร้อนอย่างรวดเร็วนั่นเอง ซึ่งถ้าหากฟังมาถึงตรงนี้แล้วความอันตรายที่เกิดขึ้นหลักๆ ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นเพราะมนุษย์เราเองนะครับ ที่ประมาทและแหกกฎข้อบังคับ หรือคึกคะนอง จนทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้น แต่ในด้านธรรมชาตินั้น ปัจจุบันนักธรณีวิทยาก็ได้มีความกังวลเรื่องของสถานที่แห่งนี้มากขึ้น เพราะในอดีตก็เคยมีการปะทุของภูเขาไฟ ในเขตอุทยานเยลโลสโตนมาแล้วถึง สาม ครั้ง โดยในแต่ละครั้งนั้นห่างกันเป็นเวลา หกแสน ปี และที่น่าตกใจก็คือ ครั้งล่าสุดที่เกิดการปะทุเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อ หกแสนสี่หมื่น ปีที่แล้ว ซึ่งถ้าหากดูตามหลักฐานทางธรณีวิทยาก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเร็วๆนี้มันอาจจะเกิดการปะทุขึ้นอีกครั้ง และถ้าหากเกิดขึ้นจริงๆ เราก็อาจจะได้เห็นการระเบิดของภูเขาไฟครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็เป็นได้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้สำหรับท่านที่ชื่นชอบเรื่องราวความคลาสสิกเนี่ยต้องฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับช่องเพลินดีของเราทั้งใน Facebook และ YouTube กันด้วยนะครับและถ้าจะให้ดีเนี่ยกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปแบบนี้ก่อนใครในโลกกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ